สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับช่อง YouTube Wimol Chaya เด้อจ้ามื้อนี้มาเลาะแถวหัวลำโพงจ้ะ อันมาอันปาร์ตี้จ้ะพี่น้องมื้อนี้ป้าสิพาไปเบิ่งหยังมากิน <laughs> ปาร์ตี้อันครอบครัวจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อจ้าทุกคนตามมาเลยจ้าคลิปปาร์ตี้จ้ะพี่น้องกับครอบครัว ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเด้อจ้า พี่น้องจ้า
โอ้ยโทษโทษเนาะ
มา
เอาไปตั้งของไว้ถ่ายโซ่ของ
เอ้ย
ทักทายก่อนบอก
อันนี้มันสิลงอัน YouTube บ่ได้
เออนี่อาม่ามันลงก่อน
บอ เบียร์บอ
แม่ยายมูนอยู่เมื่อเกี่ยวเขานี่ก็กินกันอยู่เนี่ยอยู่
เขาบ่ลงเบียร์
โอ้บ่ลงเบียร์
ในซอย
แล้ว
ลงเหล้า
นี่ล่ะ
เขาจะมาจับ
อัน
ทายแล้ว
พี่น้องอยู่ตั้งเยอรมันเพิ่นมาพี่น้องบ้านเปืออยู่เยอรมันเพิ่นมายามเพิ่นก็เลยมาเลี้ยง
นะ มาติแหละบ่เป็นหยัง ก็เว้าได้ตามสบายเพราะว่า
กุ้งกุ้งกุ้งจ้ากุ้ง ก็เลยมาเลี้ยงกันเนี่ยใช่ปะ
มีหัดคนย่างพร้อมเด้นี่พี่น้อง
จ้า
เด้อ
คนย่างลูกก็ขึ้นแล้วกินหลาย
คนย่างลุกบ่ขึ้นเด้อ
เป็นอึ้งเลยอึ้งเลย
มีหอดมีหมูมีปลาหลายอย่างจ้า
ปลาแห้งหมดเลยล่ะของ
ปลาที่ไหนปลาใช้พอเลย3-4 หมื่นเลยกำลังลงมาเลย3
มี ปลา มี นี่จ้าคุณนะ
ก็หาอะไรจังหวะมันได้พอ
มาเด้อมาย่างมากินน้ำกันจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
อยู่หัวลำโพงอยู่หัวลำโพงเดี๋ยวก็บุ้งมัง
เดี๋ยวมา
ไม่
หัวลำโพง
บ่ถือ
ไงมูดแล้วเมื่อบ้านแล้วมาท่านลงมา
เดี๋ยวมาบ่ถือ
เอา
จ้า
นั่งเลย
ท่านลงมา
เอาก็กินได้จ้ะ
เพิ่นว่ามีเงินหน่อย
ปีใหม่เป็นบ่เดี๋ยวสิเมื่อเดี๋ยวขนาดนี้เดี๋ยวสิว่าเราบ่เอาดอกปีใหม่เพิ่นจังเราสิเอา
คนเห็นทั่วโลกทั่วประเทศ
เนี่ยมันจะเหียน
เห็น
เบียร์
มาเด้อ
บ่มันจะบ่เห็นก่อนบ่บ่
ข้าวเหนียวก็โน้มันข้าวเหนียวมันก็อ่อนดีได้ใหญ่
มันบ่ได้อันบอกเบอร์มันก็บ่เห็นแล้ว
มันบ่ได้ติดตามมันก็บ่เห็นเนาะ
ไอ้มาถามป้าในเด้อเพิ่นว่าอันนี้อันนั้นสิได้เอา
เราก็กินได้เลย
มันสิว่า
สีลงไปให้เพิ่นมันว่าสิน่ะ
น่า
เดี๋ยวมีหาก่อนเด้อ
เออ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 
จะแม่กำนำไหมเนาะ
เอามาไว้อีก3ขวดแล้วเอาขวดใหญ่อีกนึงโซดา
เอาแล้ว
เอาละบ่
เดี๋ยวเบียร์เสียอย่าง
เอามาแล้ว เอามาแล้วแต่วันที่จ่ายเงินนี่400มันบ่ทันมีเงินแต่จ่ายอยู่นี่
เออ นั่นล่ะที่กินเพื่ออยู่นี่
เนี่ยเงินถือ
มันมีเงินทอน
นอนถ่าอยู่เพีย
อยู่จังไดจังบ่มีเงินจ่าย
เดี๋ยวปีใหม่ยังไปกินน้ำกันอยู่บ้าน
มันมีเงินทอน
ซักมาที่ล่ะ
เนาะ
กำลังดูอยู่
เอามา 200
ฮะ จ้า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 ค่ะค่ะค่ะ
ซ่อนก็บ่มีเนาะอันไม่จิ้มก็บ่เอามาไม่จิ้ม
นี่ละใหญ่ ทอดแซวสะอยู่ผุ่นก็พอเอามา
ไม่จริง
ไม่จิ้มโวดเอ้ยไม่จิ้ม
ซัก ซัก เอาเข่าเอาข้าวเหนียวป่ะหำ
มันกำลังจะอาบน้ำ
อันเอาไอ้ลูกเอาซ่อนมานำพุ่นซ่อนลงมา
ของอีสบ้านบ่นี่ กิน
น้ำแข็งกันบ่
แก
อ่ะ
หมดแล้ว
อันเอาน้ำแข็งมาก่อน10 บาทแล้วก็แบ่งพันไปแหละมา
นี่แหละสวยหน่อยเต็มอยู่หาสวยหน่อย เอาไว้ดีละนกโอ้ย เจ้าจะเอาไป
ซ่อน
เอาไว้นี่ละมันจังสิบ่เกะกะ
แกคักว่าเบิ่งสีมันท้องเจ้า
บ่แก่ดอกหุ่น
โอ้
มามามา
บ่แม่นของเจ้าพี่บ้ากินแก้วเดียวนึงฮะนะ
แม่นบ่ เออของเจ้า ของเพิ่นน่ะเบียร์
เออตลก
บ่
เขาพูดแน่
แง่ฮะนะ บ่แก่ดอกจะรับพูด
เอาละ
แหม
เบียร์ส้นแก้วแก้วส้นเราเสือส้นส้นสากส้นหยังนะ
แม่แก้ว
เสือส้นหยังเสือ
โอ๊ยโอ๊ยเสือดำกูเฮีย
แม่กูโค้ง
เราเฮีย
สองตาแรก
หัวหายบ่เสียดายตอนเราเฮียเด้อสมัยนี้
ตัดบ่
ครับ
ชัดจะจังหวัดก่อนกัน
บอกด้วย
ผัวตายไม่เสียดายถ้าเราหก
ได้ว่า
เอามาดิ
ครับ
แห้งแห้งจะได้ที่หวัง
ผัวตายไม่เสียดายถ้าเราหกนะจ๊ะ
ถ้าเราหกเนี่ยร้องไห้ตาม
ไม่มีผัวจะได้กินเหล้าหรือเปล่าที่ว่าอีกอ่ะ
เออเงินก็เท่าก็บ่เหลือที่ว่าบุ
กิจวัตรประจำวัน
เออ
เป็นไม่ทัวร์หรอล่ะทุกมือ
ไปตักน้ำแข็งเองเพิ่นได้เพิ่นก็สิโยนอันนั้นทิม
ผู้บ่เอาน้ำแข็งมานำ
แต่ที่เอาเงินนี่
วันวันไปตากน้ำแข็ง
ไปตักน้ำแข็งในวัน
ว่าทางก็กระตากเองจ้ะ
ว่าเราก็ได้ในปอกก็บ่ได้แพงเบียร์เจ้าจะเถื่อมามามา
แม่ก็เซิงไว้จนแม่
เสื่องไว้
เจ้าว่าอีหยัง